สวัสดียามเช้าคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับหนึ่งเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองติดที่โรบินสันบุรีรัมย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องหนึ่งนะคะก็กำลังนะคะจะทำการนะคะ เตรียมรถนะคะล้างรถนะคะ ให้กับทางบริษัทอึ้งทงกี่นะคะที่ได้นะคะ สนับสนุนใช้รถอีซูซุนะคะ ซึ่งเป็นตัวรุ่นอีซูซุมิวเอ็กซ์นะคะจำนวน 2 คันนะคะ วันนี้นะคะที่จะทำการส่งมอบในช่วงบ่ายนะคะสำหรับช่วงเช้านะคะหนึ่งก็จะทำการเตรียมรถนะคะ เพื่อที่จะไปส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ซึ่งเป็นตัว 7 ที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถตัว ที่7ที่นั่งนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,109,000 บาทนะคะ ซึ่งเป็นรถที่ราคาถือว่าถูกในส่วนของตัว 7 ที่นั่งเลยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ สวยๆแบบนี้เอาไปใช้งานสามารถสอบถามหนึ่งเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ซึ่งการดาวของตัว 7 ที่นั่งนะคะ ก็สามารถดาวได้ตั้งแต่ 5% นะคะ ซึ่งก็เป็นเรทเดียวกันกับตัวปิกอัพเลยนะคะ การดาวนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 5% ได้นะคะ คุณลูกค้าสามารถที่จะออกรถนะคะ ได้ทุกอาชีพนะคะ อาชีพอะไรก็สามารถที่จะออกไปใช้ได้เลยนะคะสำหรับตัวรถอีซูซุนะคะ ท่านใดนะคะที่ต้องการ สอบถามข้อมูลนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกับน้องหนึ่งนะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0827505701 นะคะ ท่านใดเล่นไลน์ก็สามารถ add ID ไลน์ที่เบอร์โทร1นะคะ เข้ามาสอบถามได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวหนึ่งพาไปชมรอบๆคันของเจ้าตัว อีซูซุมิวเอ็กซ์คันนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวรุ่น Active นั่นเองค่ะ ก็จะจัดเตรียมนะคะ ส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะคะ ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนนะคะ รถอีซูซุของเรา เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันเลยค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะสำหรับเจ้าตัว m ิ X รุ่น Active นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะคะสำหรับของตัว 7 ที่นั่งนะคะนี่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะคะ ทางบริษัทอึ้งทงกี่มากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนนะคะใช้งานรถอีซูซุนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ หรือว่าหน่วยงานใดนะคะ ต้องการที่จะ นำรถแบบนี้ไปใช้งานก็สามารถสอบถามหนึ่งเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายนะคะ ก็จะทำการส่งมอบนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมนะคะ เวลาที่เข้าไปส่งมอบกับทางบริษัทนะคะสำหรับคลิปนี้หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงมาถ่ายให้คุณลูกค้ารับชมเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ